Dire que la barrière, et c'est aussi qu'il faut s'arrêter, là. C'est la route, on dit la barrière. Si tu vas jusqu'à la barrière, tu te fais couper en deux.
โอเค
Oh putain.
Allez doucement สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นซอย บ้านเรานะจ๊ะ
Ah bon, ah,
เนาะ
là, là-bas, on tourne.
C'est bon.
Ah là, ça, c'est bien pour tourner rapide.
โอ้ย โอ้ยซอยบ้านเรานะจ๊ะเนาะ วันนี้จะพาสำรวจเส้นทางใหม่
Là, c'est bien.
เส้นทางตรงไปมุกดาหารเนาะจ้า และตรงนี้จะมีที่กลับรถ คือจะพาเลาะเฉยๆเลยพี่น้อง ให้เลาะเบิ่งทางจ้ะ เพราะว่าตอนที่เราไปเนี่ยถนนยังไม่เสร็จ เราก็เลยต้องเลาะนะจ๊ะเนาะ ที่กลับรถตรงนี้โอเค เพราะว่าวันนั้นเรากลับมาจากมุกแล้วเรากลับมากลางคืนเราเลยหลงพี่น้อง <laughs> หลงทางเข้าเฮือนบ่ได้จ้ะเอาไว้โอเคอันนี้เป็นซอยระหว่างบ้านโคกป่าหวายกับบ้านส่งเนาะ สิบเปซี่โอเค อันนี้เป็นที่กลับรถนะจ๊ะเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้เขียนอะไรนะ มันเป็นคล้ายๆแบบที่กลับรถชั่วคราวนะจ๊ะ เนาะ
Pourquoi pas faire grand ici pour tourner?
ชิปา
Pas faire.
ทำไมไม่ทำใหญ่อะนะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทาง Parce que pas bien for donner chéri.
Ah bien,
อือฮะ
tu vas tourner pour aller chez nous, il faut faire 10 km.
สมา
Hein.
ส่วนซอยนี้เป็นซอยไปอำเภอคำชะอีนะจ๊ะ
Ah, c'est ici?
อุ๊ย อุ๊ย
Ah, et là c'est pareil, ils ont fait ça, ils n'ont pas fait un grand truc, hein.
อุ๊ย อุ๊ย
Ils ont fait petite merde.
ไม่มีที่กลับรถเนาะจะมีแต่ที่กลับรถชั่วคราวแบบนี้ ซึ่งมันอันตรายมากนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เพราะว่า
Ah ouais, d'accord.
อือฮึ
Avoir pont, c'est après le pont.
เว้ย
Juste après le pont.
อันนี้ก็สะพานไปบ้านดงยางเนาะจ๊ะเนาะ คลิปนี้จะไม่ตัดต่อด้วยพี่น้องจะลงเลย <laughs> เราเพิ่งมีอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะเนาะ อินเทอร์เน็ตเพิ่งมาติดให้เมื่อวานนี้จ้า
Encore un petit truc, il n'y a que des petits trucs pour tourner.
หน้าสดจ้ะพี่น้อง อุ้ย
Pas avoir grand. Pas avoir grand.
อันนี้เป็นตรงบ้านดงยางนะจ๊ะ ซึ่งมันอันตรายนะปลาโทเบียงอะก็มาซาเชรี
Ouais, mais.
มันไม่มีที่กลับรถนะพี่น้อง
Là, encore un.
งงบอโซเฟอร์เนาะ ขับรถเองจ้ะพี่น้อง
Ah là, encore un.
เฮ้ยก็
Et où tu tournes où si tu tournes pas là?
Bonjour.
Il faut la tourner à Bangkok pour tourner?
ที่กลับรถมันก็ต้องแบ่งให้นี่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 อีซี่ป๊า
Ouais.
ดอันมากลับรถอยู่อันตีนอำเภอปัดหมู่บ้านกับบ่มีพี่น้องอยู่นี่บ่คือเฮ็ดบ่อนกลับรถโอ้ยตลกมาก
Il faut.
เลย
Il fait comme ça, comme tout le monde.
โอเค
Pour revenir, c'est interdit.
เว้ย ตลกมากเลย มีแต่ที่กลับรถชั่วคราวในชุมชนนะ แต่ที่กลับรถมาอยู่ตรงทุ่งนา อันบอนเขาขามไปอำเภอง่ายๆ มันคือบ่มีเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าบ่มีเวียกได้พี่น้องเวียกเต็ม งานเต็มจ้ะ แต่ว่าตอนไปถนนยังไม่เสร็จ ก็เลยเลาะนะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเข้าไปแล้วมากลับมากลางคืนแล้วมันบ่รู้จักทางอ่ะ เขาผิดเขาถูก กลับรถผิดกลับรถถูกพี่น้อง
C'est là qu'ils ont coupé la montagne?
วีนอชลีอังกอร์
Hein.
อังกอร์แล้วก็ กูเวงอังกอร์ อาริเวลบาอะไรอาริเวลบา ตุ้มละอะไรอาริเวลบา ต้นนี้หมู่บ้านน้องป๊อปปี้แล้วเนาะ เป็นช็อกโกแลตเนาะจ๊ะเนาะ
Hein, pas manger d'un coup, après malade. Hein.
เว้ยอ่ะลุยลุยลุยนะavec motorbike นะหนู ici no parking en face น้องเขาอยู่ฝั่งนี้เนาะ
Où? Ah là.
เราก็ให้น้องเขามาฝั่งนี้
Ils nous attendent de l'autre côté, non?
เว้ย ลุย ici อาตัง no parking ici เนี่ยเฉลีพอลุยเอาเรียมาใส่กัน เนี่ยมาแล้วน้องป๊อปปี้มาแล้ว ทำคลิปด้วย <laughs> เรามาเจอกันแล้ว เอาข้ามมาเร็ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เป็นช็อกโกแลตเนาะจ้ะปิดปากก่อนโอเค ดูเปิดดูเร็วๆเปิดดูเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเนี่ยอ่ะ เอาดู เอาโชว์ด้วยโชว์ด้วย ไม่ใช่เอากลับข้าง
ข้างนี้ใช่ไหมครับ
เออข้างนี้ข้างนี้นี่แหละป๊อปปี้อยากกินครั้งเดียวเด้อ
ครับ
เป็นช็อกโกแลตมาจากฝรั่งเศสพี่เอามาฝากเด้อ โอเค bye bye พี่ไปแล้วเด้อ
ครับ
จ้า
Ah, maçon.
Là-bas
Ah, oui.
เว้ย อันนี้เป็นที่กลับรถเนาะจ้าตรงทางเข้าอำเภอคำชะอี โอ้ที่กลับรถปะคือไก่แต่ฮะ คือที่กลับรถนะอยู่ตรงที่ไม่มีชุมชนแต่ตรงที่มีชุมชนหมู่บ้านเป็นตำบล 2-3 ตำบลไม่มีที่กลับรถ งงบ่เทเจ้า แล้วทำที่กลับรถชั่วคราว เฮ็ดที่กลับรถชั่วคราวแต่ว่า มีแค่2 เลนนะพี่น้อง ถ้าแม่นว่ารถไปเร็วมันก็ต่ำแล้วเนาะแบบนี้มันก็บ่ได้ตัวพี่น้องปองไป อ่ะ เพิ่นใส่ไฟเพิ่นน่ะข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยเอาก็มันบ่มีที่กลับรถเนาะ มีแต่ที่กลับรถชั่วคราวนี่นะพี่น้อง เนี่ยฟอโตเน่ มันไม่ใช่ที่กลับรถแบบนี้
Moderne, moderne.
<laughs> เนี่ยมันไม่ใช่ที่กลับรถแบบนี้นะพี่น้อง มันไม่ได้แยกเลนให้เราไง
Là aussi.
นะม้วน easy ม้วน easy เว้ยเว้ยเว้ยเนี่ย
Là aussi, faut tourner.
ถ้าเขาแยกเลนให้เรามันก็โอเคเนาะอันนี้เขาไม่ได้แยกไงเขารวมกันไง โอ้ยมันก็อุบัติเหตุแล้วแบบนี้พี่น้องป้องไปเอ้ย อันนี้คืออยู่ตรงบ้านดงยางเนาะจ้ะเนาะ เป็นยังคอยจังสำรวจเส้นทางเพราะว่าตอนไปฝรั่งเศสนะมันก็ไปปีครึ่งเนาะ มันยังไม่เสร็จ ถนนยังไม่เสร็จเนาะจ้ะเนาะก็เลยหลงพากันหลงพี่น้องเมื่อนั้นพากันมากลางคืนหลงทางจ้ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่เป็น ที่
C'est pas là, shop, maçon?
หนอ ที่กลับรถตรงนี้นี่ซอยอีซีนี่ซอยนี่
Maçon?
เว นี่
On va nous, on va tout droit?
อีซีซอยนูตุดัวนี่มาเกโคกปะหวายเนี่ย
Hein.
โคกปะหวายมาเกเฉลี เนี่ยปกตินะเราจะเข้าซอยนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย มัน จะเข้า อำเภอเนี่ยมันก็ยากนะวิเฉลีชกมพลี
Ah, on va pas tourner ici.
สะพอน ผู้เฒ่าเขาบอกว่าบ่เป็นตาไปเดี๋ยวนี้มีสี่ถนน 8 เลนแล้ว
Après, on revient ici pour tourner là, au lieu.
วิ เฉลี
Pour voir comment c'est.
บ้านเราเนี่ยจะมากลับรถตรงนี้มาจากตัวมุกเนาะ โอ้ที่กลับรถแบบมีแต่อยู่ทงนะพี่น้อง
Et rouge, c'est quoi? Noodle?
แมนูเดิน
Oh. <laughs> Qu'est-ce qu'on fait toujours tout droit, nous, hein?
อุ้ยตุดัว เพราะว่าเมื่อนั้นคอยหลงนะจ๊ะ วันนั้นเราหลงทาง เรามาถึงประมาณทุ่มหนึ่งเราหลงทางไม่รู้จะเข้าหมู่บ้านตัวเองตรงไหนเนาะจ๊ะ
La journée, ça va, mais la nuit, tu trouves rien, hein? Ting.
แถวนี้ก็มีบ้านพี่น้อง ครั้งแรกจ้ะที่มานะจ๊ะเนาะ ครั้งแรกเลยจ้ะพี่น้อง วันนั้นเราไปบ้านหนองอินหม่อนวันนั้นน่ะ เราเข้าผิดรู เราอยู่โคกป่าหวายแต่ว่าเราไปเข้าตรงบ้านหนองอินหม่อนวันนั้นน่ะ ซินูทอมเป้ละบะ เปิ้นเนอกูเลิบแหลงละบะเปิ้นนูกูเลิบแหลงละบะปาโน
Panneau. Ah, elle est où, là?
อ่ะนูทอมเป้ละบะ นูกระตุด
Ah.
เว้ยนั่นละบะอวตัวนี้ละบะ กูเลิกรูดละบะ นี่ลงตรงป้ายบ้านหนองอีมอนพี่น้องมันสิเขาบ้านหนองอีมอนเซย
Où on va maintenant? Tout droit.
สิตัวบุรตัวดัวกับตัวดัวเฉลี ป้าว่าแพง
Il y a un truc qui monte ou pas, là?
อุ้ยมอนเตโอเค โอเค นูอปาเนอีซี
Ah ouais.
ตรงนี้ก็มีที่กลับรถแบบนี้โอ้ยอันตรายพี่น้อง
Ah, d'accord.
อันตราย แล้วมาเลยมานิดนึงเนาะ มันก็จะเป็น ทางไปคำชะอีกับมุกดาหาร นูอันตรีคำชะอี สิมุกดาหารมอนเตสิคำชะอีอัมบา
On va sortir, on rentre là-bas, non?
วีวีวีโอเคโอเค อันนี้ทางไปตัวเมืองเนาะจ้ะเนาะ เราจะกลับรถจ้ะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ไอ้ที่เราผ่านมาแล้ว มาเลาะเบิ่งทางด้วยนี่พี่น้อง ครั้งแรกเดี๋ยวพี่น้องที่เคยผ่านเส้นนี้ ตัวนี้ละบ้า เราจะมากลับรถใต้ สะพานลอยนะจ๊ะเนาะ โอเค อันเวลาไปเที่ยวนี่ ici chéri เนาะ
Ouais.
เฮ้ย เวลาไปเที่ยวนี่บ่ได้ไปหาถนนได้พี่น้องบ่ได้หาทางหาอย่างใด ไปโลดลวดลวด อันนี้บ่ได้บ้านเจ้าของต้อง หาเบิ่งนะจ๊ะอุ้ย
Ça, c'est la rue Vieille.
เนี่ย เป็นถนนใหม่เนาะจ๊ะเนาะ แล้วกลับมาทางนี้ก็จะเป็นไปกาฬสินธุ์110 กิโลเมตรเนาะจ้ะกุชินารายณ์59 กิโลเมตร เฮ้ย อันนี้ เป็นซอยบ้านเราเนาะ
Où est Soldou?
จ๊ะ
Soldou, c'est où?
Ici นี่ en face
Là?
อุ้ย อุ้ย
Ah, d'accord.
En face
C'est sûr que c'est dangereux.
อันบอลมีหมู่บ้านบ่มีบอลที่กับรถพี่น้อง จมแน่จ้า <laughs> ขอจมแน่ ได้ยินแต่ได้ยินอยู่ฝรั่งเศสได้ยินแต่ว่า คนจมเนาะจ้ะเนาะ คนเขาบ่นว่า เอ้าทำไมทำแบบนี้ไม่มีที่กลับรถ ตัวไปเลยซอยละบ้าซีนุตัวโตเนอีซีซอยแม่สงหนูเฉลี
Ah, d'accord.
อุ้ย
Voilà, comme ça.
ซอยแม่สงหนู
Où c'est ma sauce, là?
อะไร วุ้ยวุ้ยนี่เนี่ยกามาโปลิสเนี่ย
Ici, là.
วุ้ยวุ้ยวุ้ยอันนี้ทางเข้าคำชะอีเนาะจ้ะเนาะ จะมีที่กลับรถตรงนี้แต่ว่าเป็นอุ้ยไม่ปลอดภัยพี่น้อง บ่ปลอดภัยค่ะอุ้ยซอย ici Mais si avoir voiture rapide นะปาเบียงกำมะซา
Ah, remarque que ça en bois quand même, hein. Oui.
ดีแต่ว่ารถมันไม่เยอะเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง รถมันไม่เยอะเนาะจ้ะ อันนี้เป็น เนี่ยถนนอีกเส้นหนึ่งบ้านเราเนาะจ้ะวีบ้านโคกประวายนี่
Là.
อันนี้ไปเนี่ย ร้านคณาซับ โอเค อันนี้เราเข้ามาซอยบ้านเราแล้วเนาะ อีกซอยหนึ่งเราเข้าได้สองทางเนาะจ้ะพี่น้อง ป้าดปีครึ่งพี่น้อง ปีครึ่งเต็ม เต็ม
Alors lui, maintenant, il habite de où? De l'autre côté, alors.
อุ้ย ปีครึ่งเต็มเต็ม ที่เราไม่ได้มาซอยบ้านเราเนาะ
Alors, maison de l'autre côté.
ตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัวเนาะจ้ะเนาะกักตัว7 วัน แต่เราก็ไม่ได้ไปไหนเด้เราก็อยู่ในรถแล้วเราก็ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นจ้ะพี่น้อง มีตรงไปจากบ้านเรา500 เมตรก็ถึงถนนใหญ่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเราเข้าอีกทางหนึ่ง ทางนี้มันก็จะอ้อม ทางที่เราเข้ามามันจะอ้อมนะจ๊ะเราถึงบ้านเราแล้ว ลุยแม่สง เราถึงบ้านเราแล้วพี่น้องโอ้ยบ้านฝรั่งบ้านฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูบ้านแป๊บหนึ่งจ้า